ไจ้ใค่เล่า
สวัสดีเจ้า คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน รายงานตั๋วไจ้ใค่เล่าแล้วเจ้า คุณผู้ฟัง สำหรับแลงนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์เจ้า 8 พฤศจิกายน 2567 นะเจ้า จุ้งรายงานตั๋วอยู่ตี้นี่เหมือนเดิมอย่างเก่า คุณผู้ฟัง ณ สถานีวิทยุใกล้บ้าน อยู่ตี้ไหนตังใดนะเจ้า สามารถแม่กอยติดต๋ามฮับฟังกั๋นได้เลยเน่อเจ้า คุณผู้ฟัง ง่ายๆ เลยเจ้า เพียงแค่ไปเปิดวิทยุนะ <laughs> เพราะว่า ณ ช่วงเวลานี้ผู้อำนวยการสถานีฮ่วมลิงก์สัญญาณรายการของเฮาอยู่นะเจ้า พิกัดเจียงใหม่ ละปูน เจียงฮายก็มีนะเจ้า โอ้ ขอบพระคุณนักๆ สำหรับการติดต๋ามฮับฟังเนาะ นั่งโคทวายเวินกิ๋นข้าวแลงกั๋นปอดีปอดีเนาะเจ้า คุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอหื้อม่วนงันสันเล้ากั๋นไป กิ๋นข้าวไปตวย ฟังรายการดี มีประโยชน์จะอี้ตวยไปตวยเหมือนกั๋นเนาะ ฮะ ไปตวยกั๋นหมด ว่าแต่ในขณะตี้จุ้งเล่านี่ก็ต๊องก็ฮ้องจ๊อกๆ เหมือนกั๋นนะเจ้า จัดขยาก <laughs> แต่อดใจ๋ก่อนนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวจะส่งอาหารสมองมาหื้อคุณผู้ฟังได้ติดต๋ามฮับฟังกั๋นเนาะ ขอบคุณเจ้าสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โครงการโฆษณาสีขาวเพื่อจาวเจียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่เจ้า ปอไปถึงผู้อำนวยการสถานีตี้ฮ่วมลิงก์สัญญาณ ณ ตอนนี้ แล้วก็ปอไปถึงตี้จะนำรายการไปรีรันออกแหมยกแหมรอบนึ่ง วันพูกวันฮือเนี่ยเจ้า แล้วก็ต้องขอบคุณโตโยต้ากั๋นตวย โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋ว ใกล้ใจ๋ ใกล้คุณ เนี่ย วันพูกวันฮือของแต๊นะเจ้า บ่ายโมงเป๋นต้นไปเจ้า สำหรับโตโยต้ากาซูเรซซิ่ง มีก๋านแข่งขันรถตี้สนามกีฬาเจียงใหม่ 700 ปี๋ โอ้ ของแต๊และบรรยากาศ ป๊าดโธ่ คุณผู้ฟังเจ้า วันนี้ก็บดๆ มืดๆ วันค่ำ แต่เจ๊านี้เปิ้งน้ำอุ่นนะเจ้า <laughs> อากาศเย็นมาสำพองละ จุ้งก็แห่แหนแต๊ๆ เพราะว่าหุมอากาศเย็นอากาศหนาวนะเจ้า อ้าว มาตั้งเก๊ากั๋นตี้สามเรื่องราวกั๋นก่อนเลยเจ้า ข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเจ้า ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเจ้า มาตี้หัวข้อเรื่องนี้เจ้า บอกว่า หนุนหมอนสูง เสี่ยงต๋ายโวยว่ะ ฮะ เมื่อ <laughs> ของจุ้งตี้บ้านเจ้า เวลานอนนี่อี้เลยอะ ของแงกแหละ จุ้งหุมนอนหมอนสูงเจ้า แล้วต๋ายโวยแต่คะนี่ เอ้า ของบ่าลังอยู่ได้แหมกี่ปี๋เดี๋ยวนี้ กรณีมีผู้ส่งต่อข้อมูลสุขภาพมาเจ้าว่าหนุนหมอนสูงอะ เสี่ยงจะต๋ายโวยขึ้น ซึ่งตางสถาบันประสาทวิทยา กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เปิ้นก็เลยตรวจสอบข้อมูลและก็ชี้แจงว่าวันเนี้ย ข้อมูลดังกล่าวนี่มันมาบ่ครบนะเจ้าคุณผู้ฟัง มันมีก๋านบิดเบือนข้อมูลกั๋นไปหน้อยเนาะ เนื่องจากว่ามีก๋านศึกษาในประเทศญี่ปุ่นปะนะเจ้า และก็มีก๋านตีพิมพ์ในวารสาร European Stroke Journal นะเจ้า เมื่อ 2 ปี๋ตี้ผ่านมา คือเมื่อปี๋ 66 เนาะ ซึ่งเป๋นก๋านศึกษาข้อมูลย้อนหลังในผู้ป่วยตี้มีก๋านนะเจ้า ฉีกเซาะของผนังหลอดเลือดแดงตี้คอตังหลังนะเจ้า คอตังหลังเนาะ เทียบกั๋นกับกลุ่มตี้ควบคุม เปิ้นก็บอกว่าสัดส่วนของผู้ป่วยโรคนี้นะเจ้า ตี้หนุนหมอนสูงเนี่ยมีนักกว่ากลุ่มควบคุม โดยเฉพาะผู้ตี้หนุนหมอนสูงกว่า 15 เซน เดี๋ยวก่อนเนอะ ถ้าไม้บรรทัดนึ่งประมาณศอกเจ้า ถ้า 15 เซนก็ประมาณสักเกิ่งศอกเนี่ยเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า และก็มันมีนัยสำคัญ และก็มีก๋านสรุปก๋านศึกษาว่าร้อยละ 10 ของผู้ป่วยนะเจ้า โรคตี้มีก๋านฉีกเซาะของผนังเลือดแดงตังคอตังหลัง โดยเฉพาะผู้ตี้หนุนหมอนสูงกว่า 15 เซนนะเจ้า มันมีนัยสำคัญ แล้วก็มีก๋านสรุปก๋านศึกษาว่า ร้อยละ 10 ของผู้ป่วยโรคดังกล่าวนี้เกิดจากก๋านหนุนหมอนสูง ทีนี้เมื่อมีโพสต์กั๋นไปแล้วก็แชร์ต่อ เปิ้นก็เลยบอกว่ามันบิดเบือนไปเน่อนะเจ้า มันจะมีสูงในระดับตี้แตกต่างกั๋นไปเนาะ แล้วก็ขอความร่วมมือบ่แชร์ดีกว่า เพราะว่าโรคบางโรค ซึ่งมันมีสองโรคตี้โชว์อยู่ในเนี้ย แล้วก็จื้อเป๋นภาษาอังกฤษยาว 3 วา อี้คุณผู้ฟังเจ้า จุ้งจะอ่านเน่อ ก็เดี๋ยวมันจะสต๊อกสัญญาณกั๋นไปเนาะ แต่ฮู้อยู่อย่างเดียวเลยเจ้าว่าข่าวเนี้ยมันเป๋นข่าวบิดเบือน ซึ่งมันเป๋นข้อมูลข่าวบ่ครบถ้วน และตี้สำคัญมันมีก๋านบิดเบือนข้อมูล แล้วก็มีก๋านศึกษาย้อนหลังสำหรับผู้ป่วยตี้มีก๋านฉีกเซาะของผนังหลอดเลือดแดงของคอตังหลังเนี่ยนะเจ้า แล้วก็ปะว่าสัดส่วนของผู้ป่วยโรคเนี้ยหนุนหมอนสูงนักกว่ากลุ่มควบคุมเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ตี้หนุนหมอนสูงนักกว่า 15 เซน ดังนั้นแล้วจะหนุนหมอนสูง หนุนหมอนต่ำนะเจ้า เวลานอนแล้วถ้าเกิดว่าตื่นขึ้นมา เอ้า แต่ละหมอนขบคอ ง่ายๆ เลยคุณผู้ฟังเจ้า ลากหมอนออกแดดเนาะ ด้ำยูฟาดมันบ๊บบ๊บบ๊บ แหมวันหายแซ็บเจ้า ก็บ่ฮู้ว่ามันคืออะหยังเนาะ <laughs> วันจุ้งอะโดนหมอนขบคออยู่เจื้อเหมือนกั๋นเจ้า แล้วก็เลยใจ๊วิธีก๋านแบบเนี้ยเจ้า ลากหมอนออกตาก แต่จุ้งอะเป๋นคนนอนหนิม นอนหนิม นอนท่าเดียว เหมือนลึ่งซึ่งไอ้น่ะเจ้า เพราะฉะนั้นก็เลยแบบก๋านไหลเวียนของเลือดหรืออย่างต่างๆ หรือกล้ามเนื้ออย่างต่างๆ มันก็เกิดเหตุเหมือนกั๋น อ่ะ เดี๋ยวจะไปปรับหมอนหื้อมันมอกปอหายปอดีในก๋านนอน แล้วก็จะได้นอนหลับสบายกั๋นไป ข่าวบิดเบือนเจ้าคุณผู้ฟัง เป๋นข้อมูลตี้มันอาจจะบ่ถูกต้องตึงหมดตึงมวลเนาะ มา แหมนึ่งเรื่องต่อมาว่าเอาเด้อ ลงทะเบียนเบิกหม้อมิเตอร์เด้อนะเจ้า แล้วก็ขอฮับก้าประกั๋นหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าได้ตังไลน์เน่อ PEA Smart Plus อี้ว่า เอาละ จุ้งจ๋ำได้ว่าเมื่อต๋อนโควิดอะ จุ้งเกยขอไปแล้วนะเจ้า ต๋อนโควิดอะเปิ้นบอกว่าสามารถขอคืนสตางค์ก้าประกั๋นได้เนาะ ทีนี้มีผู้ได้ฮับข้อความเจ้า เกี่ยวกับก๋านบอกว่าลงทะเบียนอะเบิกหม้อมิเตอร์ แล้วก็ขอฮับก้าประกั๋นหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าได้ตังไลน์นะเจ้า PEA Smart Plus เนาะ ตังก๋านไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทย ก็ได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่าก๋านไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะเจ้า บ่ได้มีนโยบายในก๋านหื้อลงทะเบียนเบิกหม้อมิเตอร์เจ้า แล้วก็ก้าประกั๋นหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าผ่านตังไลน์ ซึ่งมันเป๋นก๋านกระทำของมิจฉาชีพ ต้องก๋านจะจุจะล่ายป้อแม่ปี้น้องประชาชนนะเจ้า เพราะฉะนั้นบ่ดีหลงเจื้อ แล้วก็บ่ควรจะหื้อข้อมูลส่วนตั๋วไปหยังสักอย่าง เพราะว่ามันอาจจะก่อหื้อเกิดก๋านเสียหายตามมา โตยก้นมา ดังนั้นแล้วนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องทุกท่าน บ่ควรจะส่งต่อข้อมูลนี้เน่อ บ่ควรจะแชร์ข้อมูลนี้ คือแชร์หรือก๋านส่งต่อหรือก๋านอู้ต่อบอกต่อนะเจ้า เพราะว่าจะเยียะหื้อป้อแม่ปี้น้องคนอื่นๆ เจ้าหมู่เจ้าฝูงเฮาตี้เฮาจะส่งหื้อเนี่ย ได้ฮับข้อมูลจากก๋านไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกระทรวงมหาดไทย เป๋นข้อมูลตี้บิดเบือน ส่วนใผตี้จะเข้าไปถามข้อมูลนี้แต๊ๆ เว็บไซต์เจ้า ถ้าก่อนก็ฟังกั๋นอยู่เนาะ www.pea pea.co.th นะเจ้า www.pea.co.th เนาะ บทสรุปเรื่องนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ่ได้มีนโยบายหื้อลงทะเบียนเบิกหม้อมิเตอร์ และก็ก้าประกั๋นหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าผ่านตังไลน์ เป๋นก๋านกระทำของมิจฉาชีพนะเจ้า ตี้ต้องก๋านจุล่ายป้อแม่ปี้น้องประชาชนเด้อ ขอบอกเนาะเจ้า เด้อ แต่ละอันแต่ละอย่าง แต่ป้อแม่ปี้น้องเจ้า หน่วยงานต่างๆ บ่ว่าจะเป๋นภาครัฐ รัฐวิสาหกิจเนาะ ก๋านตี้เฮาจะไปติดต่อหรืออะหยังต่างๆ เนี่ย หื้อไปจูตี้ดีกว่าเนาะ ไปจูตี้ หรือถ้าเกิดบ่าเดี่ยวนี้โลกออนไลน์มันโวยว่องเนาะ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว แต่ก็ขอหื้อเข้าไปถูกห้อม ถูกตี้ถูกตางกั๋นหน้อย ไปปะใส่ห้อมไอ้หมู่ตี้เป๋นมิจฉาชีพเนี่ย มันก็นะ เฮาจะโดนจุกั๋นไปเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า ย้ำแหมยกแหมรอบเนาะ มา ข่าวป๋อม ห้ามแชร์ แหมนึ่งเรื่องต่อมาเจ้า เปลี่ยนวัคซีนป้องกั๋นเจื๊อ HPV จากสองสายพันธุ์เป๋นเก้าสายพันธุ์ ตั้งเก๊าปี๋หน้าเจ้า ปี๋ 68 อันนี้แต๊ก่อนะเจ้า กรณีตี้มีข่าวสารในเรื่องของการเปลี่ยนวัคซีนป้องกันเจื๊อ HPV จากสองสายพันธุ์เป๋นเก้าสายพันธุ์เริ่มต้นปี๋หน้า ซึ่งตางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเปิ้นก็เลยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะเจ้า กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่า สปสช. กระทรวงสาธารณสุข ปะว่าข้อมูลนั้นเนี่ยเป๋นข้อมูลตี้ถูกต้องนะเจ้า ในก๋านจัดซื้อวัคซีนป้องกันเชื้อก่อโรคมะเร็งปากมดลูก หรือว่า HPV นะเจ้า ชนิด 1 เข็ม เก้าสายพันธุ์ ตี้ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะเจ้า หรือว่าบอร์ด สปสช. นะเจ้า ลงเมื่อวันตี้ 5 สิงหาคมตี้ผ่านมา เปิ้นได้มีก๋านอู้จ๋ากั๋นนะเจ้า ในเรื่องของก๋านป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูก ซึ่งมันเป๋นเรื่องสำคัญของแม่ญิงสุภาพสตรีเลยนะเจ้า ซึ่งประเทศไทยเนี่ยได้มีก๋านจัดสรรวัคซีนฉีดหื้อกั๋นกับแม่ญิงอายุ 11 ถึง 20 ปี๋มาระยะนึ่งละ แต่ว่าเป๋นวัคซีนชนิด 1 เข็มเจ้า ครอบคลุมก๋านป้องกันเจื๊อ HPV สองสายพันธุ์เจ้า นั่นก็คือสายพันธุ์ตี้ 16 แล้วก็ 18 แต่บ่าเดี่ยวนี้มีก๋านพัฒนาวัคซีนนะเจ้า 1 เข็ม ครอบคลุมเก้าสายพันธุ์ ซึ่งประสิทธิภาพในก๋านป้องกันอยู่ตี้ร้อยละ 90 เลยนะเจ้า แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูง และแต่ว่ามันก็จะถูกกว่าวัคซีนชนิดสองสายพันธุ์ ซึ่งต้องฉีดสองเข็มนะเจ้า ประสิทธิภาพในก๋านป้องกันอยู่ตี้ร้อยละ 60 ต่ออันเนาะ เพราะฉะนั้นเข็มเดียวป้องกันได้กว่าร้อยละ 90% ถึงแม้จะแปงกว่าน้อย แต่ก็ถือว่า โอ๊ย มันเป๋นอะหยังตี้แบบทำเตื้อเดียวแล้วจบเลย แล้วมันก็กั๋นได้กั๋นหลายปี๋อยู่ ทีนี้ กั๋นถ้าว่าราคาลดลงนะเจ้า และก็มีโอกาสตี้จะได้ใจ๊วัคซีนชนิด 1 เข็มเก้าสายพันธุ์น่ะ ก็มีก๋านคาดก๋ารณ์ว่าจะสามารถจะได้ในปี๋งบประมาณหน้าเนาะ ประมาณก๋านว่าจะใจ๊ประมาณ 7 ถึง 8 แสนโดสนะเจ้า งบประมาณก็ปอๆ กั๋นกับกรณีก๋านจัดหาวัคซีนสองสายพันธุ์ แล้วก็จะใจ๊งบประมาณของ สปสช.
จะฉีดหื้อแม่ญิงนะเจ้า ลูกหลานตานเต้าใผนะเจ้า ตี้มีอายุ 11 ถึง 20 ปี๋ สำหรับผู้ตี้ได้ฮับวัคซีนชนิดสองสายพันธุ์ไปแล้วหนึ่งเข็ม ยังเหลือแหมเข็มนะเจ้า ก็สามารถเปลี่ยนมาฉีดวัคซีนเก้าสายพันธุ์ได้เลย แล้วก็กรณีตี้มีข้อร้องเรียนนะเจ้าว่า โอ้ ละอ่อนแม่ญิงตี้อยู่นอกระบบการศึกษา คือบ่ได้เข้าเฮียนในโฮงเฮียนนะเจ้า เปิ้นบ่ได้ฮับวัคซีนนะ และบ่สามารถตี้จะหาฉีดวัคซีนได้ตี้ใดเลยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นเรื่องสำคัญตี้จะต้องมีก๋านอู้จ๋ากั๋นหารือกั๋นนะเจ้า เพื่อตี้จะเซาะหาช่องทางในก๋านนำคนกลุ่มนี้เนี่ยได้ฮับวัคซีนตวยเหมือนกั๋นเจ้า เพื่อตี้จะหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ฮับข้อมูลข่าวสารตี้ถูกต้องเนาะ สำหรับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่า สปสช. เพิ่มเติมเลยนะเจ้า ตี้เว็บไซต์นี่เลยเจ้า www.nhso.go.th หรือว่าสายด่วน 1330 หรือเพิ่มเจ้าหมู่ไลน์กั๋นกับ สปสช. พิมพ์แอทนะเจ้า NHSO ได้เลยนะเจ้า คุณผู้ฟัง นี่คือสามเรื่องราวข่าว ข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย นำมาฝากคุณผู้ฟังกั๋นนะเจ้า วันนี้มีตึงเนื้อหาตี้อยู่ในสมาร์ทโฟนของจุ้ง แล้วก็มีเนื้อหาตังตี้หน้าจอคอมนะเจ้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะงมตวย เหงยหน้าตวยไปนะเจ้า ซึ่งสังนึ่งนั่งกั๋นไปเนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นใผตี้ชมไลฟ์ของจุ้งตังเพจไจ้ใค่เล่าบ่าเดี่ยวนี้ก็จุ้งมันยิ่งหยังนะเจ้า งึกงักงึกงักอยู่เนี่ยเนาะ <laughs> ขอสุมาอภัยกั๋นตวยเจ้า เอ้า มา ช่วงต่อไปเจ้า รู้ไว้ใช่ว่า ฮู้ไว้ก็บ่หนักบ่หน่วงนะเจ้า คุณผู้ฟัง ก็เป๋นเรื่องตี้ค่อนข้างน่าสนใจ๋นะ ใผตี้พอไลฟ์กั๋นไปเดี๋ยวนี้ก็จะหันภาพอินโฟกราฟิกนะเจ้า เป๋นข้อมูลจากหมอพร้อมอัปเกรดเจ้า สนับสนุนข้อมูลโดยกระทรวงสาธารณสุขเนาะ และแน่นอนว่ามีก๋านนำข้อมูลนี้นะเจ้า เผยแพร่ ผลิตเผยแพร่โดยกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคนะเจ้า เผยแพร่เมื่อต๋อนหน้าฮ้อนเฮานี่บ่ดายเจ้า 30 เดือนเมษายนเนาะ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากั๋นตวยนะเจ้า และก็มีช่องทางการติดต่อก็คือ FDA ไทยเนาะ คุณผู้ฟังสามารถไปเกาะติดสถานการณ์กั๋นได้เจ้า เปิ้นบอกว่าระวัง ระวัง ระวังเจ้า ก๋านใจ๊เครื่องดื่มผสมคาเฟอีนเจ้า สารคาเฟอีน สารคาเฟอีนตี้ว่านี้ ห้ามใจ๊ ห้ามใจ๊นี่คือใจ๊กิ๋น ก็ว่าใจ๊อย่างอื่น <laughs> นักหนาปาป้านเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า ปะในเครื่องดื่มประเภทช็อกโกแลต ชา กาแฟ น้ำอัดลม แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง ก๋านใจ๊เครื่องดื่มตี้ผสมคาเฟอีนต้องระมัดระวังกั๋นหน้อยนะเจ้า ว่าเฮาจะเยียะหยังซ้ำอันซ้ำอย่างกั๋นก่อเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้คาเฟอีนตี้ว่านี้เนี่ย มันมีตึงในเครื่องดื่มประเภทช็อกโกแลตนะเจ้า ประเภทชา กาแฟ น้ำอัดลมนะเจ้า หรือตี้เฮาฮ้องว่าน้ำขวดนั่นละเนาะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง ขวดน้อยๆ แต๊บๆ กิ๋นแล้วสุสาวันค่ำเนี่ยนะ เปิ้นบอกว่าขอหื้ออ่านคำเตือนในฉลาก ปริมาณคาเฟอีนตี้ได้ฮับต่อวันจะต้องบ่เกิน 400 มิลลิกรัม แต่เจ้านี่หยอกไปละขวดนึ่ง โอ้ บ่ายๆ บ่ใค่ไหว หยอกแหมขวดนึ่ง ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด โปรดอ่านคำเตือนก่อนดื่ม โปรดอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง อย่า แล้วเปิ้นจะอู้เวยๆ เนาะ คุณผู้ฟังเจ้า อันนี้ก็เป๋นเรื่องแต๊ กรณีตี้เฮากิ๋นเมื่อเจ๊าไปแล้วนึ่งอย่าง นึ่งอย่างแล้วนะ นึ่งยี่ห้อ โอ้ ต๋อนบ่ายมาใค่อยากอะหยังซ่าๆๆๆ เปิดน้ำขวด แบบสีดำๆ อะ กิ๋นแหม ใส่น้ำแข็งกะล็อกไป โอ้ มันแลงแหมหน่อยได้ก่อนะฮะ นั่งกิ๋นหมูกระทะแล้วมันหยืกเฮ้ยไอ้เนาะ ขอแหมสักขวดได้ก่อ เอ้า ต๋ายละ ต่อวันเนี่ยนะเจ้า ปรากฏว่าเกิน 400 มิลลิกรัม ก็คือปริมาณคาเฟอีนตี้เฮาได้ฮับเนี่ยนะเจ้า มันก็จะส่งผลเนาะคุณผู้ฟัง เนื่องจากว่าผู้ตี้เป๋นโรคกระเพาะ โรคหัวใจ๋ โรคตับ แล้วก็ความดันเลือดสูง แล้วก็ผู้ตี้มีความไวต่อก๋านได้ฮับคาเฟอีน งดดื่มเหียเนาะเจ้า บางอย่างอะ มันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายกั๋นโดยตรงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วก็บ่ควรนะเจ้าตี้จะทำสิ่งนึ่งสิ่งใด มันเมื่อเกินก๋ำลังตี้ร่างก๋ายเฮาจะฮับได้ ก๋านขับออกไปอะเจ้า มันก็แหล่งยาก ทีนี้มันก็จะมากองออกยอก มันขับออกไปบ่ได้ มันก็ย้อนปิ๊กมาในเนื้อในตั๋ว ไปอยู่ตี้ไตตี้ตับกั๋นไป อันเนี้ยยุ่งบ่ค่อยเตด เพราะว่ามันอาจจะเกิดโรคกั๋นได้เนาะ ย้ำนะเจ้าว่าควรจะอ่านฉลากก่อนตี้จะซื้อ เพื่อตี้จะได้จ๋ำกัดปริมาณคาเฟอีนตี้ได้ฮับต่อวัน บ่ได้ว่าบ่หื้อกิ๋น แต่ว่าหื้อกิ๋นในปริมาณตี้ร่างก๋ายมันสามารถแบบขับสารพิษออกไปได้ หรือว่านำไปใจ๊ประโยชน์ได้แบบครบถ้วน ถ้าเฮากิ๋นเกินมันก็คือเกินนั่นแหละเนาะคุณผู้ฟังเจ้า และตี้สำคัญนั่นก็คือ บ่ควรจะดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลายชนิดคุ้มกั๋น น้ำขวดก็ใค่อยาก ชาก็กิ๋น ช็อกโกแลตก็ยอก มันยุ่งบ่ค่อยเตดนะคุณผู้ฟังเจ้า เปิ้นเลยบอกว่ากิ๋นอย่างใดอย่างนึ่งเปาะเปาะเนาะ ตี้สำคัญก็คือ มันส่งผลเสีย เวลากิ๋นพุ่มพร้อมกั๋นในระยะเวลาตี้ไล่เลี่ยกั๋นเนี่ยนะเจ้า มันจะเยียะหื้อร่างก๋ายเฮาได้ฮับปริมาณคาเฟอีนตี้นักล้ำไป เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้คุณผู้ฟังสามารถบอกต่อส่งต่อได้นะเจ้า เป๋นภาพอินโฟกราฟิกเนาะ มันเอาอย่างใดอะ จ้งจางมันอยู่ในไลฟ์เหรอ <laughs> เข้าไปติดตามผ่านตาง Facebook Line แอดนะเจ้า หรือว่าจะเป๋น X เป๋น Instagram เป๋น YouTube กั๋นได้ตี้ FDA ไทย มีข้อมูลข่าวสารหื้อคุณผู้ฟังได้ฮับฮู้ฮับทราบบูเลอะเปอะเต๋อเลยนะเจ้า อ้าว นี่คือช่วงรู้ไว้ใช่ว่านะเจ้า ฮู้ไว้ก็บ่นักบ่หน่วงเนาะ บ่นักหนาเต้าใดนะเจ้า เพื่อตี้จะหื้อคุณผู้ฟังสามารถนำเรื่องไปบอกต่อได้นะเจ้า จุ่งมาบอกก้อมนึ่งย่อยนึ่ง ก็เพื่อตี้จะหื้อคุณผู้ฟังได้ไป อ๋อ จุ่งจางมันบอกว่ารายการไจ้ใค่เล่าเนี่ย วันนี้มันมีหัวข้อเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้ มันฟังบ่ตัน มันหื้อมันอู้หลับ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 นะ หักไม้จิ้มเขี้ยวตวยบ่ บ่ตันเนี่ยใดดี สามารถติดตามฟังย้อนหลังได้ หรือว่าไปสืบค้นข้อมูลจากแหล่งสื่อตี้มีประโยชน์ได้อย่างเพจ FDA ไทยนะเจ้า น่าสนใจแบบนักๆ กั๋นเลยเนาะ อ้าว นี่ก็คือช่วงรู้ไว้ใช่ว่า บ่นักบ่หน่วงบ่นักบ่หนา แต่ฮู้แล้วมีประโยชน์เจ้า มาเถิงแหมนึ่งเรื่อง ขออนุญาตขดถวายเวิ้นกำหน้อยเต๊อะนะเจ้า ว่าเรื่องเนี้ยเฮาอู้กั๋นมา อู้ย นักหนาป๋าป้านละเจ้าคุณผู้ฟัง แต่สำพ่องเฮาก็ลืมไป สำพ่องเฮาก็บ่ตันมึงนะเจ้า เผื่อฮู้คิมกำก็คือ คนตี้อยู่ข้างๆ เฮานะเจ้า ป่วยด้วยโรคนั้น บ่สบายด้วยโรคนี้ แบบนักหนาป๋าป้านกั๋นไปเนาะ อ่ะ คุณผู้ฟังเจ้า จับเข่าคุยในวันนี้ มาอู้จ๋ากั๋นเถิงซิลเดนาฟิล แล้วก็ทาดาลาฟิลเจ้า โห อะหยังมันฟิลๆ ก็จุ่งเอาใหม่ก่อน <laughs> ดีเน่อ เปิ้นตึงภาษาไทยหื้อตวยเจ้า ถ้าเป๋นภาษาอังกฤษอย่างข่าวบิดเบือนนี่จุ่งยุ่งละ สำหรับโรคตี้ข้องเกี่ยวกั๋นกับเวลาเฮาหนุนหมอนสูงนั่นน่ะเนาะ คุณผู้ฟังเจ้า ซิลเดนาฟิล แล้วก็ทาดาลาฟิลเนี่ยนะเจ้า เป๋นยาควบคุมพิเศษ เป๋นยาควบคุมพิเศษ ใจ๊ในก๋านฮักษาเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศ ถามว่าเปิ้นใจ๊ก่อยานี้ เปิ้นใจ๊เจ้า แต่ว่าก๋านตี้เฮาจะใจ๊ยาหรือว่าผู้ตี้มีปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ก็คือสั่งโดยแพทย์ แพทย์เปิ้นจะฮู้ว่าจะใจ๊ในปริมาณมอกใด แล้วก็เรื่องราวของปัญหาเนี่ยมันจะแตกต่างกั๋นไปในแต่ละคน แพทย์จะวินิจฉัยว่าควรจะใจ๊ยาอะหยังในปริมาณเต้าใด และในระยะเวลาเต้าใด กิ๋น 3 วัน 7 วันกา แล้วก็ใจ๊ในแบบคนนี้น้ำหนักเต้าอี้ อายุเต้าอี้ มีปัญหาเรื่องราวนี้นะ ควรจะใจ๊มอกใดเต้าใด คือแพทย์เปิ้นจะฮู้และเปิ้นจะทำก๋านสั่งจ่ายยา หรือเข้าสู่กระบวนการฮักษาตี้เหมาะกั๋นกับในแต่ละโรคของแต่ละคน ซึ่งแตกต่างกั๋นเนาะ ทีนี้ไอ้สองยาตี้ว่านี้นะเจ้า มักจะเข้าไปหย่อนอยู่ในเครื่องดื่มต่างๆ เนาะ อย่างเช่น เครื่องดื่มหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตี้บอกว่าส่งเสริมสมรรถภาพนะเจ้า ทางเพศหื้อกับท่านชายอันนั้นนี่ เนี่ย มันใส่ไอ้สองยาเนี่ย สองสารเนี่ยลงไป แล้วมันก็เกิดเหตุหื้อร่างกายเนี่ยนะเจ้า ได้ฮับสารนี้นักขึ้น แล้วมันก็เกิดเหตุกั๋นกับสรรพอันปันอย่าง ก็ถ้าเป๋นอะหยังมากำนี่คือแตบแซวอยู่โฮงยาปัวเนาะ เพราะฉะนั้นก๋านใจ๊ยาดังกล่าวนี้เนี่ยนะเจ้า ควรจะใจ๊อยู่ภายใต้ก๋านกำกับผ่อกอยของแพทย์เนาะ เนื่องจากว่าซิลเดนาฟิลกับทาดาลาฟิลเนี่ยนะเจ้า มันอันตรายถึงชีวิต ใจ๊กำนี้เลยเจ้า อันตรายถึงชีวิตเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าเฮาบ่ผ่อกอยใส่ใจ๋ฮักษา หรือว่าใจ๊ไปโดยตี้กึ๊ดว่า อ๋อ อ๋อ เฮาบ่ฮู้หรอกเจ้าว่ามันมีสารสารเนี้ยอยู่ มันมียาไอ้สองตั๋วนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตี้บอกว่ากิ๋นเต๊อะ ปะโต้ ปึงปังขนาดนักเลย คนตี้มีปัญหาอยู่ก็นอกจากไปหาหมอก็ปูนดีอายเจ้า บ่กล้าจะบอก เพราะมันเป๋นเรื่องราวใต้ร่มผ้า มันเป๋นเรื่องราวธรรมชาติของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา แต่บ่กล้าบอกใผ ไปหาหมอก็เขินก็อายเจ้า ก็เลย เออ เหล่ามิจฉาชีพ บรรดาหมู่ตี้แป๋งผลิตภัณฑ์มาโดยตี้บ่ได้คำนึงเจ้า ไร้ซึ่งจรรยาบรรณ ก็เอาไปผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้ แล้วหมู่เฮาเขาก็ซื้อกิ๋นกั๋น ก็เลยเกิดเหตุกั๋นไป ย้ำนะเจ้าว่าซิลเดนาฟิลแล้วก็ทาดาลาฟิลเนี่ย เป๋นยาควบคุมพิเศษ ใจ๊ในก๋านฮักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะเจ้า ซึ่งก๋านใจ๊ยาดังกล่าวนี้เนี่ยจะอยู่ภายใต้ก๋านกำกับผ่อกอยของหมอเต้าอั้นเนาะ เนื่องจากว่ามันมีผลข้างเคียงตี้อันตรายถึงแก่ชีวิตนะเจ้า พอเฮาฮู้จื้อสองจื้อนี่แล้วนะเจ้า ถ้าสมมุติเนาะ ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ตี้เฮาซื้อมา เฮาเบนผ่อตังหลังนะเจ้า มีเลขสารบบข้อมูลต่างๆ ก่อ แล้วก็มันจะมีนะเจ้าว่า อ้าวเนี่ย ในหนึ่งกล่องบรรจุเนี่ย มันมีอะหยังพ่อง มีสารอะหยังต่างๆ พ่อง ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเฮาปะหันว่ามันมีจื้อว่าซิลเดนาฟิล แล้วก็ทาดาลาฟิล เอาละ เอาไปถามหมอก่อนนะเจ้าว่า เฮามีจุดประสงค์ตี้จะซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้หรือยานี้มากิ๋นเพื่อประโยชน์อันใดเนาะ และมันไปอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะอี้เฮากิ๋นแล้วมันจะเป๋นอย่างใดกั๋นต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจุ้งบอกเลยเจ้า ตั๊ดนี้เลยเนาะว่า ย้ำเลยนะเจ้าว่า เฮาเจ็บเฮาเป๋นอะหยังอะ เฮาไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า ว่าจะได้หื้อกำแนะนำเฮาได้หลากหลายรูปแบบเนาะ ชีวิตเฮายังคงต้องดำเนินกั๋นต่อเนื่องต่อไปอะเจ้า เพราะฉะนั้นเรื่องตั้งแต่หัวจรดตี๋นนี่ก็คือ ก่อนถ้าบอกต้าวหัวเข่าถลอก หันที นอดล้างแผลด้วยน้ำเกลือนะเจ้า ใส่ยาเบตาดีน มันก็หายละ ถ้ามันตกสะเก็ดก็เคาะออกเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป๋นไตอื่นๆ ก็ใจ๊ยาประเภทตี้จะบ่เยียะหื้อเกิด เปิ้นฮ้องว่าหยังอะเจ้า มันเป๋นไตขึ้นมาอะ มันจะมียาตาเนี่ยเนาะ อันนั้นคือมันความง่ายตี้เฮาจะสามารถผ่อกอยใส่ใจ๋ตั๋วเก่าเฮาได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป๋นตังใน เอาเรื่องของสภาวะจิตใจ๋เจ้า เรื่องของตับไตไส้พุง จะปิ้นแก่นต๋าเข้าไปแยงผ่อตังในว่าปอดหัวใจ๋ไตฉันยังอยู่ครบก่อ เอ๊ะ มันก็บ่ใจ้แหมละ ตี้เวลาเป๋นอะหยังตังในเฮาก็วินิจฉัยด้วยตั๋วของเฮาอะบ่ได้แล้วนะเจ้า ดังนั้นแล้วก็น่าจะต้องใจ๊วิธีก๋านต่างๆ เหล่านี้แหละ เพื่อตี้จะได้หื้อง่ายต่อก๋านตี้เฮาจะใจ๊ชีวิตกั๋นอย่างต่อไป อู้นักหน่อยเจ้า เพราะว่ามีคุณผู้ฟังหลายคนตี้น่าจะประสบปัญหาสะปะเรื่อง บ่เฉพาะก็ว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรอกเจ้า มันมีเรื่องอื่นๆ แหมปะเลอะปะเต๋อกั๋นเลย แล้วจุ้งก็บอกว่า บ่ดีอายหมอเจ้าคุณผู้ฟังเนาะ อายเมียบ่มีลูก อายครูก็บ่ฮู้วิชานะเจ้า อายหมอก็เฮาก็บ่หายสักเตื้อเนี่ยเนาะ บ่ดีซื้อยากิ๋นคนเดียวนะเจ้า บ่ดีไปฟังผลิตภัณฑ์โฆษณาตี้บอกมาแล้ว แล้วเฮาบอกว่าเฮากิ๋นเนี่ย เฮาก็จะอย่างเอี้ย เหมือนแม่จุ้งเลย จุ้งขนาดบอกนะเจ้า ฮิมปากนี่แหล่งผดง่อนปู้นละ บอกแม่ แม่กิ๋นแล้วแม่จะหวังว่าหัวเข่าไอ้แม่จะหายเจ็บอะ มันเป๋นไปบ่ได้เน่อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันไม่ใช่ยานะแม่เน่อ มันไม่มีฤทธิ์ในการบำบัดบรรเทารักษา กิ๋นแล้วมันก็คือเสริมเข้าไป เฮากิ๋นอาหารบ่ครบห้าหมู่ เฮาได้ฮับสารอาหารบ่ครบ เมื่อได้ฮับสารอาหารบ่ครบแล้วเฮาไปซื้ออย่างเอี้ยมากิ๋น เพราะเปิ้นบอกว่ากิ๋นแล้วมันจะมี เยียะหื้อเฮาหายจากโรคนั้นโรคนี้ แล้วเฮาก็บ่ใส่ใจ๋ก๋านไปฮักษากับหมอ มันก็จ้านจะเป๋นนักเหลือเก่านะกะเนาะ จุ้งก็บอกแม่จะอี้ละ เพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้า จุ้งบอกแม่ด้วยความหวังดี จุ้งก็มาบอกคุณผู้ฟังด้วยความหวังดีขนาดนั้น เพราะคนตี้ฟังอยู่บ่าเดี่ยวนี้ก็แม่จุ้งนั่นนะฟัง <laughs> เป๋นจุ้งเนี่ย ไปบอกหื้อตี้บ้าน บ่ฟังเจ้า บอกว่าฟังตี้ดีเจบอก เฮาจะต้องเอาตั๋วเก่าเฮานะมาอยู่ในวิทยุแล้วก็เปิดหื้อแม่ฟัง <laughs> แม่จะได้บอก อ๋อ แม่ฟังดีเจ แม่บ่ได้ฟังจุ้งไอ้เจ้า ความเป๋นอีโก้ของผู้สูงอายุก็มีเนาะ แล้วจุ้งก็เจื้อว่าหลากหลายท่านนะเจ้า ตี้ติดต๋ามฮับฟังรายก๋านกั๋นอยู่บ่าเดี่ยวนี้จะได้เข้าอกเข้าใจ๋เนาะว่ามันเกิดอะหยังขึ้นกั๋นแน่ต๋อนนี้ ด้วยความห่วงใยเจ้า ปะท้อ อู้ยามาเจริญ เจริญ เจริญ เวลาบ่ตุกบ่กุ้มละก่ะ เอาในระหว่างนี้นะเจ้า เบรกพักยกก่อน <laughs> เดี๋ยวอี่แม่จะว่า ได้เถิงบ้านจะลิ้วติ่งหูแดงๆ กำๆ มาไอ้เนาะ คุณผู้ฟังเจ้า ขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่สำหรับก๋านจัดงานเต็มรูปแบบแบบ Night Show เจ้า Drift Battle Show ปะท้อ คุณผู้ฟังเจ้า ตี้เฮาหันในรถ ในรถออกมาใจ้ เฮาหันในหนัง อันตี้เวลาอันผู้ร้ายกับพระเอกไล่หัวกั๋นสนั่นบันปื๊ดนะ แล้วมันดริฟต์รถเจ้า อันยกอันนี้ขึ้นปั๊บ รถหมุนพัดตะเวินแว่วแว่วแว่วนะเจ้า ควันกุควันกุ้มเลยนะ คุณผู้ฟังจะได้มาหันในวันพูกวันฮือนี้นะเจ้า ตี้สนามกีฬา 700 ปี๋เนาะ คุณผู้ฟังเจ้า นอกเหนือจากจะมีก๋านแข่งรถแล้วนะเจ้า ตี้สำคัญคือเข้าฟรี <laughs> บ่เสี้ยงสตางค์ อ่ะ บ่ายโมงจ๋นเถิง 3 ทุ่มนะเจ้า โตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์เนาะ คุณผู้ฟังเจ้า จัดตี้นี่สนามกีฬา 700 ปี๋ นอกเหนือจากตี้จะมีก๋านโชว์ดริฟต์รถ ก๋านแข่งรถกั๋นแล้ว ยังม่วนงันกับก๋านประกวดคอสเพลย์นะเจ้า คอสเพลย์ และเด็กละอ่อนนะเจ้า ตี้จะแต่งเนื้อแต่งตั๋วต๋าม เปิ้นฮ้องว่าหยังเจ้า ตั๋วการ์ตูน หรือว่าอะหยังดังๆ นะเจ้า ในโลกออนไลน์เนาะ เฮาก็จะได้หัน อันนี้ก็ถือว่าเป๋นก๋านสร้างสรรค์นะเจ้า ใจ๊เวลาว่างสร้างความสร้างสรรค์เนาะ บ่ข้องเกี่ยวกั๋นกับยาเสพติดดีงาม แล้วก็ยังจะมีอู้จ๋าสัมภาษณ์กั๋นกับนักแข่งนะเจ้า รุ่นใหม่ตี้เป๋น New Generation กั๋นตวยเนาะ สุดยอด เจ้า มาเต๊อะ จัดเต็มในรูปแบบ Night Show นะเจ้า Drift and Battle Show Drift Battle Show เจ้า เฮาไปผ่อกั๋นเนาะ คุณผู้ฟัง ต้องขอบคุณโตโยต้าสำหรับเรื่องราวดีๆ วันพูกวันฮือ บ่ายโมงจ๋นเถิง 3 ทุ่มตี้สนามกีฬา 700 ปี๋นะเจ้า ขอบคุณโตโยต้า โตโยต้าเจียงใหม่ ใกล้ตั๋วใกล้ใจ๋ ใกล้คุณเจ้า อ่ะ เวลาเสี้ยงกั๋นแล้วของแต๊เจ้า บ่ฮู้จะเยียะอย่างใดกั๋นดีก็จะต้องร่ำลา ถ้าเกิดว่ากึ๊ดเติงหาจุ้งละบ่ ติดต๋ามกั๋นได้เจ้า เจ๊าจี้ตี้ต๋า 7 โมงเกิ่งกับรายก๋านเล่าข่าวเจ๊านี้นะเจ้า ส่วนกู้แลงวันศุกร์จะอี้กับรายก๋านไจ้ใค่เล่าเจ้า ส่วนวันพูกวันฮือเจ๊าจี้ตี้ต๋า ฮ้องลูกหลานตันเต้าขึ้นมาฟังรายก๋านป้าจุ้งจานะเจ้า กับ Fun for Kids วิทยุเพื่อเด็กเนาะ ส่วนของวันนี้ ร่ำลากั๋นของแต๊เจ้า รายการไจ้ใค่เล่าเจ้า ขอบคุณผู้อำนวยการสถานีในการฮ่วมลิงก์สัญญาณ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โครงการโฆษณาสีขาวเพื่อจาวเจียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่ และโตโยต้าเจียงใหม่เจ้า ปี้เจี๊ยบ ณัฐฤทัย ทวีฤทธิ์กุล จุ้งเจ้า ปวิชยา พร้อมน้องๆ ทีมงาน ปิ๊กละเด้อ สวัสดีเจ้า
ไจ้ใค่เล่า